ค่ะ เปิดฉากมาด้วยอาการเร่งรีบนะคะ เมื่อเช้านะคะ ไปทันเข้าแถวพอดีนะคะ อันนี้ คือว่าจะพูดเรื่องแม่ไฝเนาะ ตั้งแต่หลายคลิปที่แล้วเนาะ ก็ไม่ได้พูดสักทีนะคะ ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ แม่นุกก็ไปโรงเรียนแค่ทันเข้าแถว เพราะว่า ลูกๆเยอะนะคะ ลูกๆเยอะกว่าจะเคลียร์อะไรเสร็จนะคะ ตื่นตี 5นะคะ คือพยายามเร่งแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่ทันนะคะ คือร่างกายแม่นุกมันยังไงล่ะ กว่านุกจะได้นอนแล้วนุกก็ต้องตื่นเช้า บางทีจะตื่นตี 4เลย ก็กลัวตัวเองไม่ไหวนะคะ ก็เลยตื่นประมาณตี 5นะคะ ขึ้นมาเคลียร์เด็กๆนะคะ ก็อยากจะเล่าเรื่องแม่ไฝนะคะว่าแม่ไฝเนี่ยปากไม่มีอักเสบแล้วมั้ง ปากคือน้ำลายไม่ยืดแล้ว แต่ว่าแม่ไฝเขาไม่กินอาหารนะคะ เขาไม่กินเลยนะคะ เขาจะกินแต่น้ำนะคะ กินแต่น้ำ แล้วนุกก็ดูว่าแม่ไฝนี่คงจะรักษาไม่ถึงนะคะ รักษาไม่ถึง จริงๆแล้วแม่นุกอยากให้เขาไปรักษาได้ตรวจในเมืองอีกครั้งนะคะ อันนี้นุกเช็ดหน้าเช็ดตาให้เขาได้เท่านี้นะคะ เพราะว่าเขาให้เช็ดก็ถือว่าดีแล้วนะคะ เขายอมให้นุกเช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดปากเช็ดอะไรให้เขานะคะ เขาดูโทรมลงมากนะคะ มีน้ำนี่ถ้าเขาจะกินนุกก็ไม่ห้ามนะคะ แต่ว่านุกก็จะเอาไปเปลี่ยน ถ้าเขากินอันไหนก็เอาไปเปลี่ยนออกนะคะ ไม่เอามาตั้งไว้เหมือนเดิมนะคะ เด็กปกติเขาก็จะได้กินกันนะคะ เด็กที่ไม่ป่วยนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ที่นุกอยากจะพูดก็เรื่องแม่ไฝที่นุกทำใจแล้วนะคะ เพราะว่าแม่ไฝก็ดูอ่อนล้าลงมากนะคะ แม่นุกก็เอาเขาเข้ากระเป๋าแล้วก็เช็ดปากเช็ดอะไรให้เขานะคะ ก็ปล่อยให้เขาออกมาผ่อนคลายนะคะ ดูยืนเฝ้าเขาเอานะคะ เขาก็จะได้มีแบบรีแลกซ์ขึ้นมาบ้างนะคะ ไม่ใช่อยู่แต่ในกรงนะคะ เห็นเขาแล้วก็สงสารนะ เพราะว่าโรงพยาบาลสัตว์ใกล้บ้านเขาก็บอกอยู่ว่าเขารักษาแค่แบคทีเรียที่อยู่ในช่องปาก ส่วนพวกไวรัสที่แม่ไฝเขาอาจจะมีอยู่ในตัวเงี้ย เขาไม่ได้รักษาให้นะคะ เขาไม่ได้รักษาให้นั่นแหละค่ะ แม่นุอะถ้าแม่นุเลยบอกว่าอยากจะถูกรางวัลที่ 1นะคะ <laughs> อยากพาเขาไปตรวจนะคะ อยากพาเขาไปรักษาบางครั้งเขานอนเนี่ย นุกมองตาเขาก็รู้นะคะว่าเขาเจ็บ เขาต้องมีอะไรเจ็บข้างในตัวเขานะคะ นุกมองเขานุกก็รู้แล้วนะคะ สงสารลูกเหมือนกัน แต่จะทำไงได้ล่ะคะ ค่ารักษา ค่าแอดมิด มันก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะ คือ ที่ผ่านมาก็สามแม่ลูกก็เป็นหัดแมวก็ได้รักษาน้องตุ๊กตาก็เป็นเชื้อราอีกก็ได้รักษาอีกแม่นุกก็เกรงใจนะคะ เกรงใจที่จะพูดที่จะเอ่ยนะคะว่า ขอความเมตตาให้แม่ไฝได้ไปตรวจ อีกครั้งในเมือง เพราะว่า ทุกท่านดูหน้าเขาสิคะ เขาไม่ปกตินะคะ นุกรู้ว่าเขาเจ็บปวดข้างในอะไรสักอย่างนะคะ เขาไม่สดชื่นนะคะ ก็คือป่วยนะคะ คือป่วย แต่ว่า ค่าใช้จ่ายนะคะ นุกก็ ไม่อยากรบกวนนะคะ ไม่อยากรบกวน แต่ว่านุกก็แจ้งเพื่อทราบนะคะ เผื่อวันใดวันหนึ่ง น้องจากไปอย่างเงี้ย ทุกท่านจะได้รู้ว่าเขาโซมากแล้วนะ เขาไม่ได้รักษาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แม่นุกก็มาแจ้งเพื่อทราบนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย อยากเอาเขาไปนะคะ อยากเอาเขาไปตรวจ ไปเช็ค ไปดูข้างใน ตับไตค่านั่นค่านี่เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถึงที่ใกล้บ้านเขาตรวจค่าเลือดค่าอะไร แต่เขาไม่ได้รักษาให้นะคะ เขาไม่ได้รักษาให้ อาจจะไม่ถึงอ่ะ อาจจะยาไม่ถึง เหมือนกับตุ๊กตานั่นแหละค่ะ พอเข้าไปในเมืองถึงรู้ พอไถขนถึงรู้ พอไถขนออกมาถึงรู้ว่าเป็นเยอะมากนะคะ ถ้าที่รักษาใกล้ๆแถวบ้านเขาก็ไม่ได้คิดละเอียดให้เราขนาดนั้นนะคะ เขาก็บอกแค่เราอาบน้ำให้น้อง แล้วก็ไม่ได้ให้ยาอะไรมาทาเลย ไม่กล้ารักษาอะไรเลยนะคะ อย่างแม่ไฝเนี่ยก็เหมือนกันนะคะ หนูก็คิดว่า ในเมืองเขาก็น่าจะถึงกว่านะคะ ถึงกว่า ทำถึงกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็มาแจ้งเพื่อทราบนะคะ เมื่อไหร่ที่แม่นุกมีความช่วยเหลือเข้ามา แม่นุกถึงจะพาแม่ไฝไปนะคะ พาแม่ไฝไป ก็มันก็จะไม่ได้มีอะไรที่รื่นเริงบันเทิงใจเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าช่องเนี้ยส่วนมากก็จะเป็นหมาแมวจรเนาะ เจ็บป่วยก็รักษา ด้วยจากขอความเมตตานะคะ จาก หลายๆท่านนะคะ แล้วแต่ ใครจะมีจิตเมตตาอะไรยังไง นุกก็ ไม่ได้บังคับใครนะคะ แต่ว่านุกมาแจ้งเพื่อทราบ นุกอยากบอกว่านุกสงสารเขามากอะค่ะ สงสารมาก สงสารแต่ว่าทำอะไร ที่เกินกำลังไม่ได้นะคะ ก็รู้ๆอยู่ว่า แค่กำลังกายของนุกทุกวันนี้นุกก็จะแย่อยู่แล้วนะคะ เพราะว่านุกถึงภาวนาว่าอยากถูกรางวัลที่1นะคะ อยากถูกมากๆนะคะ ลูกๆจะได้สบายนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่นุกก็ ขอตัวทำงานก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ให้เด็กๆด้วยนะคะ ฝากชมโฆษณา มีปุ่ม Super Thanks นะคะ เมตตาเด็กๆผ่าน Super Thanks ได้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ